สวย
สวยไหมสวยไหม
ทุกคนสวยปะ
สวยอ่ะ
สวยมาก
มีเรื่องจะเล่าทุกคนให้ฟัง
ทุกคนอย่าเพิ่งวีนให้ดูแล้วเนี่ย
ฮะ
ทั้งหมดรวม 29 กะรัตนะ
หา29 กะรัต
พรุ่งนี้ดูหายแล้วกูตัว
ทุกคนสวยไหมคะ อันนี้วันเกิดแค่ 29 กะรัตวันแต่งจะเท่าไหร่นะ
วันแต่งจะเท่าไหร่นะ ติ๊กตอกติ๊ก
หาพี่พี
ฮ่า
เอาแม่
แม่ทำฟิวอ่ะไม่ไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
อุ้ยน่ารักพี่พี
ทุกคนแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
ต่างหูแล้วก็สร้อยคอ
สร้อย
เป็นวาสนาผู้ใด ได้ล่ะ
อุ้ย จะร้องไห้ไหมเนี่ย
เฮ้ยพี่บุ๋มแล้วหนาคอแล้ว
ไม่ใช่ อยู่หนักคอ เขารู้ว่า29 กะรัตแยมเข้าเลย
FC บอกว่ากอดหน่อยจ้าขออนุญาตแม่ก่อนเนาะ
ขออนุญาตแม่ก่อน
แต่ใส่ไปก็ดีนะ เพราะว่าชุดเราเรียบ
ใส่
บัวพรุ่งนี้เราต้องเป็นแบบ security บริการจ้างเพิ่ม
แม่อย่าวางกระเป๋าเลยแหละ
อันนี้คือเค้กที่พี่พีทำให้พี่บุ๋มนะน่ารักไหม
พรุ่งนี้พี่ผมถือคอเข้าไปนะ
เห็นไม่เห็นในกระจกเลย
มิมดูหัว
กระจกมีไหมคะ
รีบมาก
ไปจะกลัวอะไรอ่ะ
เออ
น่ารักอ่ะ
โอเค
มีกระจกปะ
น่ารัก
มีแต่กระจกเล็กๆอ่ะ
กระจก
พี่บุ๋มถ่ายคู่หน่อยเร็ว
เออพี่บุ๋ม
ถ่ายรูปคู่อ่ะ
ทำตัวไม่ถูกอ่ะคนมันเยอะไปหมดเลย
ถ่ายรูปคู่
เฮ้ยเขินนะพี่บุ๋มเขิน
ทำตัวไม่ถูกแม่ยังบอกว่านี่อะไรอยู่เลยอ่ะ
น่ารักอ่ะ
แม่หมายถึง
มีแค่กระจกนี้
แม่มาช้าแต่ก็มาทันนะลูก
มันเบลอร์บิคิว
เห็นเพชรที่คอ
ต้องแกะออกอ่ะ
เห็นของขวัญแม่ลีหรือยังทุกคน
อีกฝั่งหนึ่งไง
ของขวัญแม่ลีก็จึ้งสระอึ้งเหมือนกัน
อุ้ยสวยอ่ะแม่
แล้วทำไมของขวัญวันเกิดมันเยอะกว่าของขวัญไอ้ของขวัญแต่งงานอ่ะ มันมั่นอ่ะ
เวอร์
ไม่เอาเหรอ
ไม่นี่คือชุดหนึ่งที่ใส่ในงาน
อุ้ย
ชุดหนึ่งนะคะ
ชุดหนึ่ง
มีคำถาม แล้วที่ไป เขาเรียกว่าอะไรนะดีโอสยามอ่ะ
เฟิร์นสวยมากค่ะหา
ซื้ออันนี้ใช่ไหม เล่าให้ฟัง
แล้วไปตอนไหนอ่ะ
วันที่เราไปพัทยา คือแม่หนูชอบเดินดีโอสยามอยู่แล้ว แม่ แล้วเขาก็เหมือนไปเดินกับพี่ EQ ใช่ไหมเขาไปหาเครื่องเพชรที่ดีโอสยาม พี่พีก็ตกใจแรงมากแม่เล่าให้ฟังแต่แม่บอกว่าพี่พีสั่งแม่ว่าอย่าเล่าให้คิวฟังนะได้เดี๋ยวหนูไม่พูด แต่แม่อยากเล่าแม่คันตาพี่พีเขาไปเดินบอกว่าอ๋อมาหาของขวัญวันเกิดให้น้องบุ๋มแต่ว่าแม่อย่าไปเล่าให้คิวฟังนะเดี๋ยว
สุดท้ายไม่ได้นะ
ไม่ได้
ไม่ได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
แต่คือหนูว่ารู้ว่าพี่บุ๋มพี่พีชจะให้สร้อยคอพี่บุ๋มแบบให้เครื่องเพชรเพราะว่าไปเจอกับแม่หนูที่ดีโอสยามเขานั่งหาตั้งแต่สิ้นเดือนตุลานะคะ
ฟิลเตอร์หลุดเขาบอก
เขาหาไม่ได้เขาหานานมาก
ทำยังไงอะ
หนูก็เลยบอกว่าหนูรู้ว่าปีเนี้ยพี่พีชจะให้อะไร แต่พี่พีชไม่ได้บอกนะพี่โป๊ะ
แม่บอก
แม่บอกหนูก็แอบทำไปไม่รู้
อ่ะถ่ายรูปคู่หน่อยเร็ว
ถ่ายรูปคู่หน่อย
ชาแนลเฟี้ยงทิ้งก่อนได้ปะ
ไปเพียงมาทางนี้ก็ได้ค่ะเพียงมาทางนี้ค่ะ
เรียกมาทางหนูแล้ว
ชาแนลเฟี้ยงทิ้งก่อนได้ปะ
คือแหวน 4.19 แต่คอ 29 กะรัตเหรอ
คอกระตังหูรวมกันสิ
ฟิวตาจะบอก
จึ้งเนาะ
จึงสระอึ้งอ่ะ
เนี่ยพี่บุ๋มเป็นแม่แย้มนะ
31
แย้ม
อะไรนะ
ทำไมไม่เกิน31
ไม่ตอนแรกคอเขาไม่เต็ม29นะครับเขาไปสั่งเติมมา
อ๋อเหรอเขาต้องให้เป๊ะเลย
เกิน
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใช่หรอ
ดีใจไหมนี่เหรอถ้าดีใจ
พี่บุ๋มดีใจหน่อยสิ
ตอนคนเยอะๆแล้วให้หนูทำหน้าอะไรอ่ะรู้ปะ
ป้าของขวัญเรากลับบ้านนี่มีความหมายแล้ว
แม่กรีดเหมือนตอนอยู่บ้านผีสิงอ่ะเอาแบบนั้น
ไม่ได้
โปแม่ผลักหนูด้วยค่ะ
เติมปากตอนไหนก่อนเมื่อกี้
ฮะ
ไอ้ไปเติมปากเพิ่มเหรอ
เปล่ากินไปกินมาแล้วมันไหลอยู่ขอบ
แถมให้อีกชิ้นหนึ่ง
ทุกคน
ปาดา
ชาแนลเมื่อกี้ยังจำเป็นอยู่ไหม
แม่
มาทางนี้ก็ได้ค่ะ
เอามาทางนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเอาไว้
พี่บุ๋มหนูว่าอันนี้เหมือนสำเพ็งหนูว่าไว้ที่หนูดีกว่า
หา
เออหา
สร้อยหน่อย
หา
ผมว่าสร้อยนี่มันก็เข้ากับอัน
ทำไมบ้างไง
วาสนาสุดโสดกอดหน่อยค่ะ พี่บุ๋ม
อุ้ยคนดูไลฟ์เยอะมากปะ
เท่าไหร่
มีของแถมด้วย
ของขวัญวันเกิด
แกะเองไหม
ได้ต่างหูชาแนล
อันนี้ค่ะ
หลังจากนี้นะฉันจะ
หา
อะไรอะแม่เปิดแล้ว
ขอพรว่าขอให้ชาติหน้าเกิดเป็นแก้มบุ๋ม
ใช่
ไม่ขออะไรแล้ว ไม่ขอให้ถูกหวยด้วย
มันไม่ใช่ของฮาน่า
อะไรอ่ะ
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 แค่ของแถมนะ
หาเงิน
อะไรอ่ะ
โตเกียวเนยกรอบคือใช่เลย
เอาอีกละ
อะไรอ่ะ
เอ สอสีส้มมาแล้ว
สีส้มมาละ
สบู่เป็นเน็ตเซียน
อันนี้ก็ช็อตไปอีกละ
ข้อมือเหรอพี่นิด
ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ
คาเทียเหรอ
มันเป็นอะไรนะอธิบายหน่อยสิ
เป็นข้อมือเพชรที่ทำคู่กับแหวน
ใช่ ไม่มันเป็นพลอยแล้วทำมาเป็น
อุ้ย
rainbow เห็นปะมันไล่สีอ่ะ
โอ้
โอ้
ย
ย
เพลงขึ้นอีกที
อุ้ยน่ารักอ่ะ
วาสนาผู้ใด
วาสนาผู้ใด
เนาะ
จากใครคะ
แต่
ไม่น่าละ
มีเขียนด้วยนะ
ไหน
เขียนมันเกิดหนูไว้นี่ไงเขาสลักไว้
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อุ๊ยเขาสลักวันเกิดด้วยนะทุกคน
สามอะไรอ่ะ
อ่ะตัดแว่น
35
ตัดแว่น
แว่นตาเข้าได้ค่ะ
แว่นตาเขาได้นะคะแว่นตาเขาได้
2 9 1 1
แล้ว
นะคะ
2
ตอนนี้คนที่รวยสุดคือใครรู้ป่ะพี่บุ๋ม
ใช่
แต่รองลงมาเป็นใครรู้ป่ะพี่อีคิวเพราะว่าเป็นเจ้าของเครื่องเพชรได้กำไรจากพี่พีในช็อป
จ้ะ น่ารักน่ารักใช่ค่ะหวานเวอร์เป็นหนังมากปีนี้ใช่
ชาติหน้าหนูขอเกิดเป็นพี่บุ๋มได้ไหมคะแม่
พี่พีทน่ารักมาก
เนี่ย
อุ้ยนี่น่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยถวายสังฆทานอะไรอะ
เออแม่ไปทำบุญที่ไหนอ่ะไปสร้างพระที่ไหนอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องหมุน
เอออันนี้ถ้าพลอยหลุดนี่มีประกันไหมคะ
ใกล้ๆหน่อย
ได้นะ
ไม่หลุดหรอก
แต่นี่ก็น่ารักกว่าเราอยู่นะ
เขาไปคัดพลอยมาให้เลยนะให้มันไล่สีอ่ะ
มึงเอาต่างหูไปกูเอาคอ
พี่พีทไม่ควรมีคนเดียวแต่
แม่ละหาพลอยไร้สีได้ง่ายๆเด้อ
พี่พีทมีคนเดียวนะคะ อิจฉาน่ารัก
โอ้ยแม่พูดอะไรหน่อยเร็ว
น่ารักกูเนี้ยตอนกูเห็นนางซื้อมาผมอุ้ยน่ารัก
อะไรนะคะ ฮะ แค่เนี้ยเหรอ
พี่บุ๋มต้องหอมแก้มแล้วว่า
พี่บุ๋มเขินแล้วเออพี่บุ๋ม
พี่พีหนูควรทำตัวไงดีอะ
หนู
กอดเลย
หนูอะไรเต็มตัวเลยกัน
หนูเหมือนเครื่องเพชร
ตู้เพชรเคลื่อนที่
ขอบคุณนะตู้เครื่องเพชรเดินได้
แม่ต้องระยิบระยับขนาดนี้เลยไหมอะ
วะ
ขอบคุณนะจีน่าเสน่ห์จันหารุ่นใหม่มาแล้ว
นั่นดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวตัดกัน
วาสนาเติมเน็ตมาดูเขารักกัน
พี่พีเดินหนีไปไหนอะ
สักทีนึงก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
พี่พีเดิน
เนาะ
ไม่เดี๋ยวเรา
ให้มิมอ่ะให้น้องๆถ่ายรูปต่อก่อน
ใช่ เต็มตัวเลย
อุ๊ยพี่คิวชอบจังเลย
โอ้ยไม่แต่พี่พีทกับพี่บุ๋มยังไม่มีลูกคู่
อ้าว
เออลูกคู่เนี่ยลูกคู่เนี่ย
เลยใช่นี่ไง
อ้าวก็เขาไว้เมื่อไหร่ก็ได้ตรงนี้
เอา
อ่ะแต่พี่พีก่อนก็ได้
ไว้ทีหลังก็ได้ เอาถ่ายให้เสร็จเลย
ทำไมอะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายต่อยาวไง
เอา
เออเพราะว่าเขาจะได้อัดจนยาวไงเอาให้
ถ่ายแล้ว
นิ่งให้เสร็จก่อน
หนูถ่ายแล้ว
อืม หนูถ่ายแล้ว
ครบไหมเราถ่ายแล้วยัง
ก็ถ่ายแล้ว
เอามีถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
อ่ะ
เหลือพี่คิวอ่ะ
ไม่เป็นไรหนูใช้กับขวัญเมื่อไหร่ก็ได้
เหลือพี่คิวกับพี่ขวัญ
เอาเลยเอาเลยพี่พีถ่ายเลย
พี่พีเอาเลย
หอมก่อนหอมแก้มหอมแก้ม
มิมถ่ายเมื่อไหร่วะ
ถ่ายตอนที่พี่ก่อนพี่พีทมา
เขาบอก พี่บุ๋มอ้าวทุกคนแคบเร็ว
น่ารักอ่ะ
จุ๊บเหม่งเลย
จุ๊บเหม่ง
เดี๋ยวไม่มีใครดูคลิป YT ปิดนะ
พอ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 
โอ้ย
ผู้ชายเขินแล้วอ่ะพี่พี่เขินเหรอ
พี่พีทช็อต feel อ่ะ
เอ้ยหน้าแดงอ่ะ
ถ่ายกันน่ารักน่ารัก
ฮะ
ตอนนี้ตั๋ว
ขา
ไปไหน
ไปไหน
เป็นตั๋ว
ตั๋วเป็น บอกไว้ในวันก่อนเหรอ
ใช่
เป็นตัวอะไรพี่พีทค่ะ
จริงๆมีชุดด้วยนะเป็นตั๋วไปมาลดีฟไม่แต่จริงๆมันเป็นการ์ดเขา
โอ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ่ะอยู่ข้างหลังอะ
เฮ้ย
มี
ใช่ไง
โอเคไว้
enjoy เวอร์
แล้วมีชุดคืออะไรอ่ะ
ชุดให้ไปแล้วไง
สวย
ชุดกุชชี่ไง
พี่พีที่ใส่ชุดมาวันเกิด
แล้วก็ไม่ใส่
เขาไม่บอกตอนอยู่บ้าน
เอา
ลืมไอชุดที่ใส่นั่นไงกุชชี่อ่ะ
ใช่ หนูจำได้
โอ้ลืม
อุ้ยตายตา
อุ้ย
ตาบอดแล้ว
ก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อ29กะรัตแต่พอแฟดเข้าไป
โอ้โห
อุ้ย
มันวับจริง
ใช่ไหม
อันนี้แหละต้องขึ้นเวทีพูดจริง
ใช่
จริง
ใช่
ไม่จมไม่หายไม่ตาย
ลาติน
เอาไปเดี๋ยวดูแลเอง
หันไปทางแม่
วิเซตนี้เลยจบ
อันนี้จึ้ง
ต้องใส่เลยแม่เนาะ
ใช่
เดี๋ยว
สรุปเขินทั้งสองค่ะ เก็บไว้งานแต่งค่ะ งานแต่งน่าจะมีอีกชุดใหม่เพราะพี่เพจบอกว่าอันนี้ชุดหนึ่ง
ความเล่นไฟดี
แสดงว่าต้องมีชุดสอง
อยากมีต่างหูเพชร
คิวเพลงพี่ป๊อปต้องเข้าแล้วแหละ
เพลงอะไรกัน
สบายละ
ผมวิบ
วิบ
ไปงานนะคะ
เพลงผม
ฮิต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 โอ้โหแบบว่าเองเลย
แล้วพี่ไปยืนอะไรไกลอย่างนั้นนะทำอะไร
เขาดูว่าเขาภูมิใจเขาเลือกตั้งนานพี่
มีคนทำมีคนทำ
เออสลับกันก่อนโอ้เห็นไหม
ใครสนใจติดต่อพี่คิวได้นะคะ
ใช่ไหม
เชื่อไหมกำไรอ่ะทำ4 เดือน3 เดือนกี่เดือนไม่รู้อ่ะ
อ๋อ
นานมากกำไรอ่ะกำไรอันเนี้ยน่ารักมาก
ไม่ได้หานานนะทำนาน
นายคอยรู้หน่อย
ชอบคิวเซล
กำไรไม่เคยเห็นอ่ะ
เออ
ทุกคนน่ารักมากเลย
เอาปลุกเสกนี่คือขลังเลย
เกือบดี
ชอบฟิวทำไมอ่ะ
เอาพญาพี่ปูอ่ะพี่ปูมาดูมันเป็นพญานาคอ่ะ
กำไรแบบไม่เคยเห็นอ่ะ
มันสวยอ่ะดูสิ
จริงนี่นะ
สวยมาก
อ๋อใช่
มันมีนก
เดี๋ยวไม่ใส่
มันไม่จำเป็นหรอกคิวดี
สวยมาก
ซูมออก
จริงๆอ่ะสร้อยอันเนี้ยตั้งใจเลือกมากถามดิว่าเลือกมากี่สิบเส้น
เยอะมาก
มันจะได้ทรงที่มันดูแบบ
พี่ปูสวยอ่ะ
ไม่เล็ก แล้วก็
ไม่หวาน
เออไม่แบบไม่ตุ้งติ้งเยอะไม่อะไรอย่างเงี้ยแบบใส่ได้
สวยสระอวยค่ะ ไม่ใช่สวยสระอึ้ง
มันไม่ได้ดูแบบ
ทำไมอ่ะ
ก็มีมาสวยสระอึ้ง
ดูเป็น normal formal
ถ่ายน้องโมเดลให้ดูหน่อยน้องโมเดลจะหลับแล้ว
เหมือนไอเนี้ย
โมเดลจะหลับแล้ว
โมเดล bye bye หน่อย
เร็วๆแฟนคลับอยาก
พอเห็นปุ๊บอ่ะไม่ต้องแล้วนี่
น้องจะหลับ
ไม่ต้องซื้อละเพราะพรุ่งนี้มันเครียดไม่มีเครื่องคอ
ดู ช็อตนี้
ได้
เราว่าเดี๋ยวน้องพรุ่งนี้ต้องตื่น
มาพอดี
เอออ่ะปิดไลฟ์เลยปิดไลฟ์เลย
โอเค bye bye นะคะ
แม่ให้แม่พูดอะไรหน่อย
ไม่ต้องพูดเดี๋ยวไปดูคลิปใน YT
ไปดูคลิปใน YT นะ
อ่ะฝากคลิป YT วันอาทิตย์นี้นะ อาทิตย์นี้
ใช่ลงอาทิตย์นี้
คลิปเต็มๆนะคะ ว่าพวกเรามารวมกันได้ไงนะ bye
ไป